สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวโพสต์ถามรถเป็นชื่อแฟนแต่เป็นคนดาวผ่อนพอเลิกกับแฟนเอารถหนีทำไงดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวสุดช้ำพร้อมขอคำแนะนำจากชาวเน็ตหลังจากที่แฟนเอารถหนีไปซึ่งก่อนหน้านี้ที่คบกันทั้งเงินดาวน์รถเงินผ่อนรถก็เป็นของเธอทั้งหมดแต่ติดตรงที่ชื่อที่ใช้ออกรถนั้นเป็นชื่อแฟนเลยทำให้เรื่องกลายเป็นแบบนี้ควรจะต้องทำอย่างไรดีโดยเธอโพสต์ระบุว่าขอสอบถามผู้รู้และเคยมีประสบการณ์คือรถคันนี้ออกมาชื่อแฟนแต่รายจ่ายทั้งค่าดาวค่าผ่อนเป็นของน้องเองแต่ตอนนี้ได้เลิกกับแฟนแล้วแฟนเอารถไปน้องอยากได้เงินในส่วนออกรถคันนี้กลับมาบ้างแต่ติดต่อเขาไม่ได้เลยหลักฐานการโอนรถมีหมดเราต้องทำไงดีคะทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากซึ่งหลายคนต่างเห็นใจเธออย่างมากและช่วยหาทางออกกันสนั่นเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ